บ้านดูดี แต่ชีวิตกลับไม่ดี สำรวจฮวงจุ้ยที่ทำให้คนในบ้านตกต่ำโดยไม่รู้ตัว บ้านที่ภายนอกดูสวยงาม ลงตัวทุกอย่างตามหลักสมัยใหม่ แต่พอเข้าไปอยู่ กลับรู้สึกอึดอัด หนักใจ เหนื่อยง่าย รายได้มากเท่าไหร่ ก็เหมือนไม่เคยพอ และที่แย่กว่านั้นคือ เหมือนโชคลาภวิ่งวนอยู่รอบบ้าน แต่ไม่เคยก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านได้จริง หลายคนอาจมองข้ามว่าบ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นภาชนะที่รองรับพลังชีวิตของเรา หากภาชนะนี้รั่ว ร้าว หรือจัดวางผิดทิศผิดทาง ก็อาจเป็นต้นเหตุให้ความมั่งมีหดหายไปโดยไม่ทันรู้ตัว ต่อไปนี้คือสัญญาณของบ้านที่อยู่แล้วแย่ ตามหลักฮวงจุ้ย ซึ่งอาจเป็นต้นเหตุของความยากจน โดยไม่รู้ตัว 1. บ้านต่ำกว่าถนน ลาภมาถึงปาก แต่กลืนไม่ลง บ้านที่ระดับพื้นอยู่ต่ำกว่าถนน เหมือนเรานั่งอยู่ในหลุม ทุกสิ่งดีๆวิ่งผ่านถนน แต่ไม่ตกลงมาในบ้าน กลายเป็นโชคที่มองเห็น แต่คว้าไม่ได้ ยิ่งต่ำเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกเหมือนต้องดิ้นรนขึ้นทุกวัน ทางออกคือ การสร้างลานพักพลัง ไว้หน้าบ้าน เป็นสนามพลังรับโชค ก่อนเข้าตัวบ้าน 2. ใต้สะพาน เหมือนอยู่ในเงามืด ตลอดเวลา บ้านที่มีสะพานพาดผ่านด้านบน เหมือนมีเงามืด ครอบคลุมทุกการเคลื่อนไหว พลังดีไม่สามารถไหลเข้าสู่ตัวบ้านได้เต็มที่ ยิ่งหากเป็นร้านค้า ยิ่งลำบาก เพราะลูกค้ามองไม่เห็นชั้นล่างเลย วิธีปรับ คือ ดึงจุดเด่นให้สูงขึ้น เสริมแสง เสริมพลังในระดับสายตาให้กลับมา 3. บ้านสูงเกินถนน เหมือนถือขันรับน้ำอยู่บนหลังคา แม้จะเป็นการป้องกันน้ำท่วม แต่หากสูงเกินไป ก็กลายเป็นอยู่บนหอคอยลม พลังโชคลาภขึ้นไม่ถึง หรือขึ้นแล้วก็ลื่นไหลตกลงมาเร็ว โดยที่เราไม่ทันจับต้อง ทางเดินลาดชันจากถนนเข้าสู่บ้าน ก็เปรียบเหมือนทางที่เงินทองไหลออกเร็ว โดยไร้การกักเก็บ 4. โปร่งจนรั่ว บ้านทันสมัยที่เก็บเงินไม่อยู่ บ้านที่ประตูหน้าต่างเยอะจนเกินไป ให้ความรู้สึกโปร่ง โล่ง สบายตา แต่กลับเหนื่อยทางการเงิน อยู่แล้วอึดอัดในใจแบบไม่รู้ตัว พลังดี ไหลเข้า แล้วออกไปทันที เหมือนห้องไม่มีผนัง วิธีแก้ คือใช้ม่าน หรือฉากกั้น ช่วยสร้างขอบเขตพลัง 5. ประตูตรงกับหน้าต่าง ลาภเข้าปุ๊บ ก็หายปั๊บ ประตูตรงกันกับหน้าต่าง หรือประตูหน้าบ้าน ตรงกันกับประตูหลังบ้าน เปรียบเหมือนลมโกรกผ่านชีวิต โชควิ่งเข้ามาแล้วไม่ทันนั่งพัก ก็โดนดูดออกไป ใช้เฟอร์นิเจอร์ ฉากไม้ หรือต้นไม้ กระถางขนาดใหญ่ กั้นพลังไว้กลางทางบ้าง จะช่วยชะลอลาภให้อยู่กับเรานานขึ้น
6
รั้วโปร่ง บ้านที่เปิดประตูโชค แต่ไม่เก็บไว้ บ้านที่ไม่มีรั้วทึบ เหมือนคนที่ไม่ใส่กระเป๋าเงิน พลังลาภเข้ามาแต่ไม่มีที่พัก ไม่มีที่เก็บ วิธีง่ายๆ คือ ใช้พุ่มไม้ หรือกำแพงบางส่วน ช่วยสร้างขอบเขตด้านข้าง และด้านหลังบ้าน พลังถึงจะไม่กระจัดกระจาย 7. เปิดประตูเจอบันได เงินหามาเท่าไหร่ก็ลื่นไถลลง เหมือนขึ้นบันไดแล้วหล่นทันที บ้านที่เปิดประตูเข้ามาแล้วเจอบันไดตรงๆ เป็นจุดที่พลังการเงินตกวูบ ใช้ฉาก หรือไม้ประดับ ช่วยตัดสายตาระหว่างประตูกับบันได ช่วยลดการไหลของพลังที่เร็วเกินไป 8. ประตูแคบเกินไป พลังดีวิ่งมาแล้วชนกำแพง บ้านที่มีพื้นที่หน้าประตูกับแคบ หรือมีสิ่งกีดขวางเช่น ต้นไม้ใหญ่ กองหิน เฟอร์นิเจอร์วางเกะกะ คือการปิดกั้น ไม่ให้พลังที่ดีเข้าสู่บ้านได้ ทางออกคือการทำความสะอาด จัดสรรพื้นที่ให้เปิดโล่ง เพื่อเป็นทางรับพลังโชค 9. อยู่ใกล้สิ่งสกปรก เหมือนอยู่ใกล้แหล่งดูดพลังชีวิต บ้านที่ใกล้คลองน้ำเน่า กองขยะ หรือพื้นที่อับชื้น เป็นบ้านที่อยู่ในเขตของพลังลบ พลังโชคจึงไม่กล้าเข้า วิธีเดียวที่ช่วยได้คือ เสริมพลังในบ้านให้เข้มแข็ง หรือหากเป็นไปได้รีบย้าย จะปลอดภัยกว่ารักษา 10. บ้านกลางความรกร้าง บ้านดีในทะเลพลังลบก็แย่ได้ การอยู่ท่ามกลางบ้านร้าง หรือพื้นที่ว่างเปล่า คือการอยู่ในที่ไร้พลัง ไม่มีแรงสนับสนุนทางจักรวาล ฮวงจุ้ย เปรียบเทียบกับกระแสธารแห่งชีวิต ถ้าไม่มีน้ำไหลมา บ้านหลังนั้นก็เหมือนเกาะกลางทะเลทราย ต่อให้ดีแค่ไหน ก็ไม่มีแรงผลักดัน สรุป บ้านที่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์ แต่คือการวางตำแหน่งที่สัมพันธ์กับพลังงานรอบตัว มองให้ลึกกว่ากำแพง ลึกกว่าผ้าม่าน แล้วจะเข้าใจว่าทำไมบ้านบางหลัง อยู่แล้วรวย แต่บางหลัง กลับยิ่งอยู่ยิ่งเหนื่อย อย่าลืมว่าบ้านไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือพลังงานที่โอบอุ้มชีวิตของเราทุกวัน ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตติดขัด โอกาสเข้าช้า เงินเก็บยาก อย่าโทษตัวเองมากเกินไปเลย บางทีมันอาจเป็นเพราะพลังในบ้าน ยังไม่สมดุลเท่านั้นเอง ปรับได้ก็เปลี่ยนได้ฮวงจุ้ยก็เหมือนการรดน้ำต้นไม้ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งสวน เพียงแค่เริ่มที่จุดเล็กๆ ขอให้ทุกคนเจอจุดเปลี่ยนของตัวเอง และขอให้โชคลาภไหลมาเทมา แบบไม่มีวันหยุด จากใจ LuckyTimeStudio เราเชื่อในพลังของเวลาและโชคชะตาที่คุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง